สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจ่านกเช่นเคยนะพอดี หลังจากที่เราย้อมเอ็นครั้งที่แล้วนะครับ ที่ว่าใช้สีย้อมเอ็นมันไม่ติดนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้ยี่ห้อใหม่มานะครับ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ เรือสำเภานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปย้อมกันเลยดีกว่านะครับ พอดีว่า ผมเคยใช้ตัวนี้นะครับแล้วมันย้อมติดนะครับ แต่ว่า ตัวแบบนี้นะครับไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำตั้งกระทะ ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ รอนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ จะทำการ ย้อมนะครับ ก็ รอก่อนนะครับ รอให้ น้ำมันร้อนนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการต้มสีไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เอ็นที่ต้มเมื่อวานนะครับ มีความดำขึ้นมานิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับต่างกันนิดเดียว เดี๋ยววันนี้จะ ต้มใหม่นะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ ว่าจะติดหรือไม่ติด นี่หลังที่เราย้อมได้ สักพักหนึ่งครับ เขาก็เปลี่ยนสีเป็นสี อ่า ใบไม้แห้งนะครับ นี่ครับสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยว จะย้อมเพิ่มนะครับ ให้ ให้เขาออกเข้มกว่านี้นะครับ นะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ ผมจะย้อมเพิ่มให้เขาออกดำเลยนะครับ จนกว่าเขาจะให้มันจะเข้มกว่านี้นะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับ พอดี สีเมื่อวานผมทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็เลยเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ นะครับ รอบที่แล้วไม่ติด ขณะนี้ผมจุ่มไปแป๊บเดียวเห็นไหมครับ เขาก็ขึ้นสีทอง นะครับ เขาก็ เริ่มติดเหมือนกันนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะติดเข้มขึ้นเรื่อยๆครับ ผมก็ได้สีที่ผมต้องการนะครับ ก็สี ออกประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมต้องการครับ ก็ออกสี น้ำตาลนะครับ ก็ อันนี้ผมต้องการสีนี้ผมก็จะ เสร็จเพียงเท่าพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
Just go away with me.